สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาเดินทางกลับสู่ราชวงศ์หมิงของจีน ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบห้า เพื่อสำรวจเรื่องราวของเจิ้งเหอ ขันทีและผู้บัญชาการกองเรือที่นำจีนออกสู่มหาสมุทรด้วยเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเวลานั้น นี่คือเรื่องราวของกองเรือที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีใครเทียบได้ และปริศนาว่าทำไมการสำรวจอันน่าทึ่งนี้จึงถูกยกเลิก และถูกลืมเลือนไปอย่างรวดเร็ว เรามาเริ่มต้นที่การกำเนิดของกองเรืออันยิ่งใหญ่นี้ครับ ส่วนที่ หนึ่ง กองเรือสมบัติและความยิ่งใหญ่ของเจิ้งเหอ The Treasure Fleet and Zheng He's Greatness หนึ่ง การกำเนิดของราชวงศ์หมิง และการสนับสนุนการสำรวจทางทะเล ราชวงศ์หมิงก่อตั้งขึ้นในปีคศ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด โดยจักรพรรดิหงวู ผู้ขับไล่ราชวงศ์หยวนออกจากจีน และฟื้นฟูการปกครองของชาวฮั่น จักรพรรดิยงเร่อ ผู้ให้การสนับสนุนการสำรวจทางทะเลอย่างเต็มที่ คือจักรพรรดิยงเล่อ ผู้เป็นบุตรของหงวู พระองค์มีความทะเยอทะยานที่จะขยายอิทธิพลของจีนไปยังทะเลจีนใต้ และมหาสมุทรอินเดีย เพื่อแสดงให้โลกเห็นถึงความมั่งคั่ง และอำนาจของราชวงศ์หมิง สอง เจิ้งเหอ ขันที และผู้บัญชาการกองเรือ ผู้นำในการสำรวจครั้งนี้คือ เจิ้งเหอ ขันทีที่ได้รับความไว้วางใจจากจักรพรรดิ ภูมิหลัง เจิ้งเหอเป็นชาวมุสลิมที่มาจากมณฑลยุนนาน และเป็นเชลยศึกที่ถูกนำมาเป็นขันทีในวัง แต่ความสามารถทางการทหารและการทูตของเขาก็ทำให้เขากลายเป็นที่ปรึกษาที่สำคัญของจักรพรรดิยงเลอ สาม กองเรือสมบัติที่น่าทึ่ง The Treasure Fleet ระหว่างปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ถึงคศ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม เจิ้งเหอได้นำกองเรือจีนออกสำรวจมหาสมุทรถึง เจ็ด ครั้ง กองเรือนี้ถูกเรียกว่า กองเรือสมบัติ หรือที่เรียกว่า เรือสมบัติ Treasure Ships มีขนาดใหญ่โตมโหฬาร นักวิทยาศาสตร์คาดว่ายาวถึง สี่ร้อย ฟุต ใหญ่กว่าเรือของคริสโตเฟอร์ โคลัมบัสหลายเท่า จำนวนทัพเรือ แต่ละครั้งมีเรือเข้าร่วมกว่า สองร้อย ถึง สามร้อย ลำ พร้อมลูกเรือและทหาร สองหมื่นเจ็ดพัน คน เส้นทางการสำรวจ กองเรือสมบัติเดินทางไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดีย เปอร์เซีย และไกลไปถึงชายฝั่งแอฟริกาตะวันออก หรือปัจจุบันคือเคนยา สี่. จุดประสงค์ของการสำรวจ จุดประสงค์หลักของการสำรวจของเจิ้งเหอ ไม่ใช่เพื่อล่าอาณานิคม หรือแสวงหาดินแดนใหม่เหมือนชาวยุโรป แต่เป็นการแสดงอำนาจ เพื่อแสดงให้รัฐบรรณาการในมหาสมุทรอินเดีย เห็นถึงอำนาจของจักรพรรดิจีน และเพื่อให้รัฐบรรณาการเหล่านั้นส่งบรรณาการมาให้จีนอย่างต่อเนื่อง การทูตเพื่อยุติความขัดแย้งในท้องถิ่น และนำผู้นำเหล่านั้นกลับไปเข้าเฝ้าที่จีน การค้าเพื่อแลกเปลี่ยนสินค้าและนำของแปลกใหม่กลับมาถวายจักรพรรดิ เช่น ยีราฟจากแอฟริกา
ส่วนที่ สอง การกลับสู่ความโดดเดี่ยว การสิ้นสุดยุคสำรวจและผลกระทบ The Retreat into Isolation, The End of Voyages and the Consequences ห้า. ปัจจัยสู่การยุติการสำรวจ The Decision to Halt หลังจากการสำรวจทางทะเลครั้งที่ เจ็ด ในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม การสำรวจอันยิ่งใหญ่ของจีนก็ถูกยุติลงอย่างถาวร และกองเรือสมบัติก็ถูกปล่อยทิ้งให้ผุพัง สาเหตุหลักๆ มาจาก การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง จักรพรรดิหยงเล่อผู้สนับสนุนหลักของการสำรวจได้สวรรคตไปแล้ว จักรพรรดิองค์ต่อๆมาไม่มีความกระตือรือร้นในการสำรวจเท่าเดิม ต้นทุนที่สูงมาก การเดินเรือแต่ละครั้งต้องใช้งบประมาณมหาศาล ในการสร้างเรือ การบำรุงรักษา และการขนส่งของขวัญ ซึ่งถูกมองว่าเป็นการสิ้นเปลืองอย่างไม่จำเป็น โดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้น ทางพรมแดนด้านเหนือ จากชาวมองโกล อคติของขุนนางพลเรือน ขุนนางพลเรือนซึ่งเพิ่งมีอำนาจเหนือขันที มักจะต่อต้านโครงการของขันที และมองว่าการสำรวจทางทะเล เป็นเรื่องที่ฟุ่มเฟือย และขัดต่อหลักเกณฑ์ของลัทธิขงจื้อที่เน้นความสำคัญของการเกษตร และการปกครองแผ่นดิน ความพอเพียงของจีน จีนเชื่อว่าตนเองคืออาณาจักรกลาง หรือ Middle Kingdom ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว การสำรวจโลกภายนอกจึงไม่จำเป็น เพราะโลกภายนอกไม่มีอะไรจะนำมาเทียบกับจีนได้ หก. การทำลายหลักฐาน The destruction of records การตัดสินใจยุติการสำรวจนั้นเด็ดขาดถึงขนาดที่เอกสาร แผนที่และบันทึกทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางของเจิงเหอ ถูกทำลายหรือปกปิดโดยขุนนางพลเรือน สิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการปิดประตูของราชวงศ์หมิงต่อโลกภายนอก และการกลับไปเน้นการป้องกันพรมแดนทางบก และการปกครองภายในแทน เจ็ด. การกลับสู่ความโดดเดี่ยว Return to isolation หลังจากยุคของเจิงเหอ จีนก็เข้าสู่ยุคที่เรียกว่า นโยบายจำกัดการค้าทางทะเล หรือ Haijin Policy การห้ามต่อเรือใหญ่ มีการห้ามไม่ให้ชาวจีนต่อเรือขนาดใหญ่สำหรับเดินเรือในมหาสมุทรและจำกัดการค้ากับต่างประเทศ ผลกระทบ ในขณะที่จีนเลือกที่จะแยกตัว และจำกัดการค้าทางทะเล ชาติในยุโรปตะวันตก เช่น โปรตุเกส และสเปน กลับเริ่มยุคแห่งการสำรวจหรือ Age of Exploration อย่างจริงจัง โดยมีแรงผลักดันจากการค้นพบเส้นทางการค้าและอาณานิคม แปด. การพลาดโอกาสครั้งใหญ่ นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มองว่าการยุติการสำรวจของเจิงเหอ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้จีนพลาดโอกาสที่จะกลายเป็นมหาอำนาจทางทะเล และเป็นเจ้าโลกในยุคต่อๆมา หากจีนยังคงสนับสนุนการเดินเรือ จีนอาจจะควบคุมการค้าโลก และเป็นชาติแรกที่สำรวจและติดต่อกับอเมริกาได้ ซึ่งจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกไปอย่างสิ้นเชิง สรุปและ Take away การสำรวจทางทะเลของจีนภายใต้เจิงเหอ ในราชวงศ์หมิง เป็นการแสดงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ก็ถูกยุติลงอย่างถาวร ในปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม สาเหตุหลักคือ ต้นทุนที่สูง การขัดแย้งทางการเมืองระหว่างขันทีและขุนนางพลเรือน และความเชื่อว่าจีนนั้นพอเพียงแล้ว การตัดสินใจนี้ทำให้จีนกลับสู่ความโดดเดี่ยว ในขณะที่ยุโรปเริ่มยุคแห่งการสำรวจ กองเรือสมบัติของเจิงเหอ ถูกยุติลงหลังปีคศ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม เนื่องจากการสวรรคตของจักรพรรดิหยงเล่อ ต้นทุนสูง และการต่อต้านของขุนนางพลเรือน การตัดสินใจยกเลิกและทำลายหลักฐานทำให้จีนเข้าสู่ยุคความโดดเดี่ยว และพลาดโอกาสที่จะครองอำนาจทางทะเลโลกให้กับยุโรป เรื่องราวของเจิงเหอ สอนให้เรารู้ว่า การตัดสินใจทางการเมืองและอคติทางวัฒนธรรม สามารถหยุดยั้งนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะเป็นเทคโนโลยีและอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็ตาม การมองโลกในแง่แคบและเชื่อว่าตนเองพอเพียงแล้ว อาจจะทำให้สูญเสียโอกาสที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ